สวัสดีเพื่อนๆค่ะ จากในห้างแฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ เราแวะมาเที่ยวแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วค่ะ สะดวกมาก มาด้วยรถไฟฟ้าสีชมพู แล้วก็จะกลับด้วยรถไฟฟ้าสีชมพูค่ะ อันเนี้ย จะเป็นฮอลล์ด้านหน้าเลยนะคะ ที่เราลงจากรถไฟฟ้าสีชมพูมา เราก็จะกลับไปทางเดิม โอ้ข้างในกว้างใหญ่มาก เพิ่งได้มาค่ะ สุดยอดมาก เมื่อก่อนคือมันจะไกลจากบ้านเรามาก ได้ยินชื่อห้างนี้มานานแล้ว แต่ว่าเข้าไม่ถึงค่ะ คือถ้าต้องมาด้วยรถประจำทางหรือขับรถมา มันไม่ไหวค่ะ เพราะมาจากสมุทรปราการ แต่คราวนี้ตั้งใจมาเที่ยวเลยค่ะ ออกแล้วนะคะ มาจากสมุทรปราการนะคะ ขึ้น BTS สีเขียวมาลงวัดพระศรีต่อสีชมพูค่ะ มาลงวงแหวนรามอินทรา มันสุดยอดมากๆเลยค่ะ รถไฟฟ้าเนี่ยทำให้เราเข้าถึง ใจกลางเมืองได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เข้าออกจากเมืองได้อย่างสะดวกสบายนะคะ นี่บรรยากาศที่เราอยู่หน้าห้างแฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกลับด้วยรถไฟฟ้าสีชมพูค่ะ